ผู้ชมครับ ตอนนี้มาดูเขาลากอวนกันนะครับแต่ตอนนี้มืดฝนกำลังมาแล้วครับ ต้องรีบมาดูครับผม ว่าได้ปลาเยอะไหมครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันครับ โอ้มีแต่ปลากระบอกทั้งนั้นเลย ปลากระบอกเยอะแยะไปหมดเลยครับ โอ้โห โอ้ปลากระบอกเยอะไปหมดเลยเนาะ
ปลากระบอกปลามงเบ้เนี่ยปลามง
เอ
ปลามงแก้มดำเบ้
อ เรือเล็กๆนี่ลากเลยนะโหมีแต่ปลากระบอกล้วนๆเลยอุ้ยอุ้ยอย่ากัดกันนะ
มวย
โอ้ปลากระบอกครับเอ้ยหมาใครนี่ โอ้อยู่ในถังนี้ก็มีครับผม โอ้ยมาแล้วครับไปแล้วเอ้ยหมาอย่ามากวนไป โอ้ยยิ่งกลัวหมากัดอยู่ ครับท่านผู้ชมอาจจะรีบร้อนหน่อย <laughs> เพราะว่าฝนมันมาแล้วครับผม